สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ถ้าหากคุณกำลังรู้สึกหวั่นใจในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักที่กำลังสั่นคลอน สับสน เกิดคำถามขึ้นในใจว่าเขาเปลี่ยนไป หรือคุณแค่คิดมากไปเอง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ พฤติกรรมของคนที่กำลังจะไปทำใจไว้เลยนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ลองไปเช็คกันดูว่าเขาทำแบบนี้กับคุณอยู่หรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง โทรไปไม่รับ โทรกลับไม่เคย จากที่เมื่อก่อนเขาจะเป็นฝ่ายโทรมาหาคุณเอง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ไม่โทร แต่ไม่รับ ขนาดข้ามวันก็ยังไม่โทรกลับ แถมแชทก็เงียบ อ้างว่าไม่ว่าง เพื่อตีตัวออกห่างอยู่หรือเปล่าครับ ข้อที่สอง ทำลายความรู้สึกคุณซ้ำๆถ้าหากพักหลังมานี้ทั้งคำพูดและการกระทำของเขามักจะบั่นทอนความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีก แถมยังมีทีท่าที่เย็นชา ไม่ง้อ ไม่แคร์ ไม่สน แม้ว่าคุณจะอยู่หรือไป ทำใจไว้ได้เลยครับ ข้อที่สาม ไม่มีแล้วคำว่าเรา ห่างเหินทั้งที่ใกล้กันยังอยู่ในสถานะของแฟน แต่เขาจะทำอะไรจะไปที่ไหนกลับไม่เคยบอก ไม่เคยปรึกษาคุณ เรื่องของเรากลายเป็นเรื่องของเขา หลายครั้งที่คุณต้องได้ยินเรื่องของเขาจากคนอื่น เป็นคนสุดท้ายที่รู้เรื่องแฟนของตัวเองครับ ข้อที่สี่ เปลี่ยนไปจนใครๆก็รู้สึก และสิ่งสุดท้ายที่ตอกย้ำว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง แต่เขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เปลี่ยนไปเสียจนคนรอบตัวเริ่มรู้สึกได้ สังเกตง่ายๆ ถ้าหากมีคนมาถามคุณว่าเลิกกันแล้วหรอ หรือมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ก็แปลได้ว่ามีอะไรแปลกไปแล้วจริงๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ พฤติกรรมของคนกำลังจะไป ทำใจไว้เลย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ถ้าคนที่คุณรักกำลังทำกับคุณแบบนี้อยู่แล้วก็ทำใจเอาไว้บ้างก็จะดีนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ